กินอาหารเช้ากัน
กินง่ายๆวันนี้ไม่ได้เอาชามใหญ่
เรามากินแฮมเบอร์เกอร์ หมู
อืม แค่ชามนี้ก็จะกินไม่หมดอยู่แล้ว
หืม ดูดิ นี่มีทั้งไก่ทั้งหมูเลย
อืม
อืมเนี่ย
ไข่
เออไข่ไข่หนึ่งฟองแล้วก็หมู
ไข่ ไข่แล้วก็ชีส
อืม ครบเซต สมบูรณ์แบบในตัวเดียวกัน
อืม ของยายก็มีของมีชีสอยู่
กาแฟ
ยายก็มีชีส
กินกาแฟยามเช้าสดชื่น มันฝรั่งอะ แบบบอ
อร่อย ยายกินเก่งอยู่นี่น่ะ ยายกินเก่งอยู่นี่น่ะ
มันมันก็กินปกติแหละแต่เราอาจจะแบบกินเยอะกว่าเดิม
กินเก่งเลยแหละ
เนี่ยเขากินแบบนี้เนี่ย
นิ่ม
ตอนเช้าเนาะ
แข็งนะของเราแข็ง
แต่อร่อยนะ
อืมของยายนิ่ม
อืม
อืมนิ่ม
ยายก็อยู่นี่
อืม ยายอยู่นี่นะเนี่ยของยายนะ
อืม
อืมเลยค่ะ เอากระเป๋ายายไปวางไหม
ไม่เอา ถือเอาก็ได้
อืมนี่กระเป๋ามี
ไม่เอายายไม่ต้องเส้นเดี๋ยวโทรศัพท์อันนั้น
อืม
อืม
สบายสบาย เอาละไม่ต้องมาถือ
เดี๋ยวนะ
อืม สบายสบาย
กาแฟ
อืม กินแค่อิ่มเช้าเช้า
แค่อิ่มแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นเนาะ
มันไม่ธรรมดา <laughs> อันหนึ่งก็ประมาณ กี่เหรียญเนี่ยดูสิ สามสิบห้ากับสามสิบสอง สามสิบสามเหรียญ
นี่ก็ถือว่าเป็นอาหารเช้าที่เบาเบาๆ
สามสามสิบสามเหรียญ กาแฟนี่สองบาทห้าสิบ
ถูกว่าพี่น้องวะ
อืมกาแฟสองบาทห้าสิบ สองแก้วก็ห้าเหรียญ อ๋อมันหมดแล้วนะเจ้าของยายเนาะ ไปแล้วอ่ะ
เอา อย่าตั้งเวลาไป
อืม อ่า อ่า
อาปาก
อืม
อ่า
แซ่บ นิ่มยายชอบ ยายไม่ชอบที่มันแข็งแข็ง เขาเรียกว่าหยีเหลาเป้าอืมอันนี้ไม่ใช่หยีเหลาเป้า เป็น
เอาถ้วย
อืมอืม
หมูอัดหมูอัดกระป๋อง
ใช่ประมาณนั้น อืมเขาบอกว่าจี้ผา
นางถ่ายของนางฮะ อืมไข่ต้ม
เมื่อวานยายกินไข่ต้มสามฟอง
ไข่กระทะ
เป็นไข่ต้มทั้งสามฟองเมื่อวาน
อืมไข่อะหกฟอง
<laughs> สามฟองเลยยาย เมื่อวานกิน
สี่ฟอง
เมื่อวานกินมังสวิรัติ เป็นวันพระใหญ่ วันห่อข้าวประดับดินเนาะ
อืม แล้วของยายมาชิมด้วยยายยายกินก่อน
นิ่มของยายนิ่ม ยายชอบนิ่มๆอืมใช่
อืมของยายก็อร่อยอ่ะ อร่อยแบบ
หวาน
อร่อยแบบ
อันนี้หวาน
แบบนิ่มๆเนี่ยแบบมันไม่มีอะไรประมาณนี้
เออ <laughs> นิ่ม
โอ้แต่มันมากเลยนะ
ไม่เห็นจะมีอะไรมันเลย
ก็ปูอันนี้ก็มันอยู่แล้วเขาเอามันมาบด ปู หมูกระป๋องอะ เนี่ยหมูกระป๋องมา
อืม
มาบดไง
ทอด
แล้วแป้งเนี่ยก็ตีใส่เนย
โอ้รู้ดี
ครอบครัว
อืมรู้ดี หนาวเนาะ สองมือ
โอเคครับผม ขอตัวกินก่อนได้พี่น้องเนาะกินบ่หมดดอก สวัสดีครับบ๊ายบาย